และนี่ก็คือหนึ่งในตัวบั๊กตัวโปรตัวตึงของ All Star Tower Defense ในตอนนี้นะครับ จากอัปเดตที่ผ่านมาครับ kurama ครับผม Nemo Shop หากคุณกำลังตามหาร้านเติม game pass ใน Roblox ผมขอแนะนำ Nemo Shop เลยครับผม ไม่ว่าจะเป็นเติม game pass รับฟาร์ม map ต่างๆ อย่างเช่น All Star Tower Defense X ก็มีนะฮะ หรือแม้แต่ขายสัตว์เลี้ยงใน Grow a Garden ครับ หากคุณสนใจฮะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยครับผม ซึ่งเจ้า kurama นะครับสามารถได้จากการสุ่มตู้นะครับ สุ่มมาเนี่ยมันจะเป็นมันในตู้มันจะเป็น สี่ ดาวนะครับ แล้วก็ Evo ขึ้นไปเป็น ห้า ดาวครับผม ซึ่งผมก็ Evo เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ Ascend เรียบร้อยทำเลเวล แปดสิบ แล้วนะฮะ ในวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูกันว่ามันตัวบั๊กตัวโปรยังไงนะครับ โหดยังไง เดี๋ยวพาไปดูกันนะฮะ ก็คือ เดี๋ยวเราจะเอามานะครับ อ่าตัวนี้เป็นธาตุลมเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะเอามันไป Solo Trial หนึ่งนะครับ ในโหมดที่ไม่มี trait นะครับ ไม่มี trait ไม่มี stat ไม่มี Hidden Potential นะฮะ ก็คือโหมดไอ้ Strategist นั่นเองนะครับผม อ่า โหมดนี้นะครับเนี่ย อันนี้นะครับ ที่มีโอกาส drop ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ ก็คือหรือที่เรียกกันง่ายๆว่าแบบโหมดยากหรือแบบยากอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ เดี๋ยวจะไปโซโล่กัน ซึ่งในรอบแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่นแบบใช้แค่ สอง ตัวนะครับ ก็คือตัวเงินแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับ รอบแรกก็คือเล่นแบบใช้ สอง ตัวก็คือเล่นมือให้ดูนะฮะ แล้วรอบสองเนี่ยผมจะเล่นแบบว่าถ้าผมเล่นแบบ macro ผมจะเล่นยังไง อ่า ประมาณนั้น รอบแรกเนี่ยผมจะพาไปดูความตึงล้วนๆเลยก็คือใช้แค่ สอง ตัว แล้วรอบ สอง เดี๋ยวเราใช้ สาม ตัวเนาะ ไปไปดูกันว่ามันจะตัวบั๊กตัวโปรขนาดไหนนะครับ ไปครับ กดติ๊กโป๊ะสตาร์ท โอเค เข้ามาถึงก็วางเงินก่อนเลยครับผม ก็แล้วผมย้ำอีกครั้งนะครับว่าโหมดนี้นะครับ ไม่มี trait เห็นไหม trait ไม่ขึ้นนะครับ ไม่มี stat ดูเห็นไหมเป็น C หมดเลยนะครับ ทุกตัวนะครับ อ่า ย้ำอีกครั้งหนึ่งเผื่อใครแบบคิดว่าแบบเอ้ยผมเหลี่ยมหรือเปล่านี่นะครับไม่ได้เหลี่ยมนะ โหมดนี้จริง ๆนะครับ ไปสตาร์ทเลยครับผม อ่าในรอบนี้เดี๋ยวผมจะเล่นแบบสองตัวพอนะครับ ก็คือเจ้าตัว kurama กับไอ้ลุงราเมงนะครับใช้สองตัวพอ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะผ่านได้ไหมมันจะยากแค่ไหน โอเค เราก็วางเดี๋ยววางลุงราเมงให้ครบสี่ตัวก่อนเลยนะครับผมมันจะได้แบบว่าไม่ต้องมาแบบกังวลเรื่องแบบเอ้ยวางตัวเงินครบหรือยังอะไรอย่างเงี้ย วางมันครบก่อนเลย แล้วเดี๋ยวค่อยไปวางตัว damage อ่ะผมรอตังค์ฮะ ตังมาก็จะเริ่มวางนะครับ เอ้ยใน wave หน้าเราต้องเลือกการ์ดด้วย เออเดี๋ยวผมเลือกการ์ดก่อนละกัน เราไม่รีบอยู่แล้ว เราเล่นแบบชิวๆฮะ ถ้ามันเป็นตัวบั๊กตัวโปรจริง เราต้องเล่นแบบชิวๆได้ถูกไหมอ่ะผมวางโป๊ะหนึ่งหนึ่ง แล้วก็ เบอร์บาบูบโบ รออัพเลยครับ อัพไปครับ โบ้แปลงร่างฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ เออเอาสักตรงตรงนี้แล้วกัน ปั๊บ ปั๊บ แปลงร่างครับ เอาอีกตัวหนึ่งด้วย เอาตรงนี้ไว้ อ่า ดักหน้าเลยอันนี้ดักหน้าเลย อ่าบางคนอาจจะถามเฮ้ยทำไมไม่ใช้เป็นเป็นอีกอีกขั้นหนึ่งเนาะเป็น Full เอ แอล อี คือ ไอ้ Full เอ แอล อี อ่ะมันก็ดีครับ แต่ว่ามันไอ้นี่มันน้อยกว่า ดี พี เอส มันน้อยกว่านะครับ ถ้าเอามาเคลียร์อย่างเงี้ยใช้เป็นร่างนี้ดีกว่า แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับ แปลงเป็น Full เอ แอล อี เลยครับ นี่แบบนี้ ตัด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  โอเคตรงนี้ก็ปล่อยฟาร์ม auto ครับ ฟาร์มเงิน auto เลยนะครับ ผมว่าน่าจะชิลแล้วนะ เนี่ย คือปล่อยไอ้นี่มันเคลียร์พวกตัวหลุดไป ส่วนตรงนั้นก็เคลียร์มอนตรงนั้นไป โอ้โห คือแบบ เนี่ยดูครับ มันตัวบั๊กตัวโปรขนาดไหน มา ในระหว่างนี้ก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงความสามารถของเจ้าตัว kurama ก่อนนะครับ สำหรับตอนวางเนี่ยมันก็จะเป็นทรงกลวยแบบโง่ๆแบบนี้เลยนะฮะ เล็กๆสั้นๆนะ แต่ว่าพอรับไปสองทีปุ๊บมันจะมี skill มา ซึ่ง skill เนี่ยมันคือการเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีนะครับ ซึ่งพอเรากดทีนึงปุ๊บเป็นรูปแบบการโจมตีที่สองก็คือแบบนี้นะครับ เป็น circle เนาะ ระยะมันจะไกลนะครับ ไกลเลย อ่า ซึ่งในขั้นนี้เนี่ยจะตีแอร์ด้วยนะครับ แล้วก็กดอีกทีนึงปุ๊บ มันจะเป็นแบบ Full เอ แอล อี ครับ ระยะก็จะน้อยกว่าท่านี้นะ น้อยกว่า โอเค เดี๋ยวผมดูตัวเงินแป๊บ เอาตัวเงินตันละ อ่ะ ผมอัพตัวนี้ต่อเลยครับ เฮ้ยผมเปิด เปิดอัพให้หมดเลย อ่ะ จะได้นั่งอธิบาย โอเค พอ พอเรากด skill สองทีเป็นท่าที่สามเนี่ย มันก็จะเป็น Full เอ แอล อี นะครับ ซึ่ง Full เอ แอล อี ของเขาเนี่ย มันจะโจมตีหลายฮิตนะครับ ดูดิ มันจะแบบ คือมันสามารถจัดการตัวโล่ได้ด้วยตัวเองเลยนะครับผม คือแบบโล่มาโล่ก็แตกนะครับ แล้วก็คือขั้นเนี้ย คือมันตี มันตีตัว ตัวบินด้วยนะ ซึ่งผมคิดว่ามันไม่ไม่รู้มันบั๊กหรือเปล่า เพราะว่าในความเป็นจริงท่านี้มันไม่ควรตีตัวแอร์นะ แต่ แต่มันตี <laughs> แต่มันตี มันก็เลยแบบค่อนข้างจะโกงมากเลยนะครับผม เนี่ยดูตัวลงตัวโล่อะไรก็ ก็เละโล่แตกนะฮะ เละ ยืนไม่ไหวนะครับ ตัวโล่ คือมันตีหลายฮิตมากนะครับ เห็นปะความตึงความโปรความบั๊กของเขา นี่แหละฮะ ความโหด เนี่ยเราก็ปล่อย ปล่อยมันนะ auto ไปเลยนะ ชิวๆ อ่ะ ดู ดูความสบายของเขาดิ มันจะมีตัวไหนเล่นสบายได้ขนาดนี้อีก ผมว่าไม่น่ามีแล้วนะ เออ ดูเดดู โอ้โห นั่นแหละครับ ก็ก็จะมีประมาณนี้แหละ kurama ก็คือมัน มัน Full เอ แอล อี ตีแอร์ได้ แล้วมันตีหลายฮิตด้วย ก็คือเรียกได้ว่ามันเป็นตัวที่ครบจบในตัวเดียวเลยนะครับ ครบจบเลย ตีตัวแอร์ได้ ตีตัวโล่ได้ มันตีได้หมดอะ เอาอะไรกับมันอีกอะ <laughs> ขอแค่ว่าคุณ คุณวางแล้วคุณอัพได้สองทีแค่นั้นพอ คือโอเคแหละ ตอน ตอนวางมันอาจจะไก่หน่อย แต่ว่าพออัพได้สองทีปั๊บอะตึงเลย เออ คุณเลือกเอาเลยตามสถานการณ์นะครับ ว่าจะเอาแบบไหน ซึ่ง ผมบอกตรงว่าท่าแรกไม่ค่อยแนะนำให้ใช้นะครับ <laughs> ระยะมันสั้นอ่ะมันมันแบบมันผมว่ามันเล่นยากไปอ่ะเอออย่างน้อยๆท่าที่สองเนี่ยท่าที่สองคือแบบเนี่ยไกลๆอย่างเงี้ยแล้ว ดี พี เอส มันเยอะด้วยนะ อ๋อ มีตัวไหนตันอีกไหม ไม่มีละ เนี่ยท่าเนี้ย ดี พี เอส หกพันหกร้อยเลยนะเฟี้ยวเลยโอเคตอนนี้ wave สิบห้านะครับเดี๋ยวเราขายตัวเงินก่อนนะครับเพื่อ ให้มันมาเป็นตัวแบบรับ stun นะฮะ อ้าวตังหมด ที่หายแล้วตังหมดอ่ะผมลืมปิด auto up ไว้อ่ะ อย่างนี้ก็สวยเลยครับพี่ โอเคมันมันตามหมดแล้วเดี๋ยวเรารอให้มันออกนอกระยะก่อน โอเคออกหมดแล้วครับ มาฮะ เอามาวางสักตรง ตรงนี้ละกันโบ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 แปลงร่างเลยโอเคท่านี้นะครับผม ไม่ลุมตีไปครับ คือถามว่าทำไมผมไม่อัพเป็น Full แอล อี นะครับคือพอเป็น Full แอล อี แล้ว ดี พี เอส มันจะตกลงนะครับมันจะน้อยลงนะครับ ซึ่งในการตีมอนที่มันมาแบบตัวเดียวแบบเนี้ยใช้ท่านี้ดีกว่านะครับ เห็นปะดูโอ้โอ้เชี่ย โอ้ตรงนี้ก็เดี๋ยวเราขายครับแล้วก็วางครับ เอ้าลืมลืมกด skill โอเคเรียบร้อยครับผมบอสตุยเย่ไปแล้วนะฮะ นี่ก็เล่นแบบใช้สองตัวเออมันก็ประมาณนี้นะครับผมเนี่ย คือแบบตึงขนาดไหนดู โอ้โหคือ easy เลยนะ อันนี้อย่าลืมนะว่ามันเป็นโหมดที่ไม่มี trade นะครับโหมด Strategist นะครับผมคือแบบ easy เลยนะอุ้ยได้ตัวด้วย มาเดี๋ยวผมจะมาลองเล่นแบบว่าถ้าผม เอ เอฟ เค นะครับผมตั้ง macro ผมจะทำยังไงนะครับ ผมจะมาลองเล่นให้ดูอ่าผมจะยืนประมาณสักแถวแถว แถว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 นี้ละกันอืมเล็งสักตรงตรงนี้อ่ะได้ไหม น่าจะได้โอเค มาเดี๋ยววางตัวเงินปั๊บกดสตาร์ทเลยครับ ซึ่งรอบนี้ผมจะใช้ลูเคียช่วยด้วยนะครับผมเพราะว่า ถ้าเราไม่ใช้ลูเคียเห็นไหมว่าเราต้องขายวางขายวางมัน มันจะแบบว่าไม่ค่อยดีนะ ในการ macro คือเราแบบเราต้องทำให้มันเล่นง่ายที่สุดนะครับเพื่อให้ macro มันผ่านได้ค่อนข้างจะชัวร์แบบไม่ต้องยุ่งยากนะครับเพราะยิ่งเราทำอะไรเยอะมันก็ยิ่งแบบวุ่นวายอ่ะในการ macro อ่ะถูกปะล่ะ เพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรไม่เยอะนะครับเอ่อตัวนี้ผมจะวางผมจะเปลี่ยนจุดวางนะ ผมวางสักตรงนี้แล้วกัน ผมจะวางตรงนี้หนึ่ง อัพไปครับ จะขยับนิดหน่อย จริงๆไม่ต้องขยับก็ได้นะคือ ผมผมเป็นคนอย่างที่บอกอะเล่นแต่ละรอบผมแม่งเขาเรียกอะไรอะวางไม่ซ้ำจำไม่ได้ โอเคครับแล้วก็เดี๋ยวผมวางข้างหน้าเลย ผมรีบฮะ เอาหนึ่ง รอตังค์นิดหน่อย ปราบอัพสองแปลงร่างครับ ตรงนี้เราจะแปลงอ่ะสองทีใช่ไหมตัวแรกเนี่ยสองที โอเคแล้วก็วางตรงนี้อีกหนึ่ง ตรงไหนเอาตรงนี้แล้วกันอ่ะ หนึ่งสองแปลงสองแปลงทีเดียวโอเค ทีนี้ก็กดติ๊กติ๊กติ๊กเลือกตัวเงินอัปเกรด อ่ะปล่อยมันอัพตัวเงินไปชิวๆฮะ บาย นี่ก็ไม่มีอะไรละ ว่าข้างหน้าก็แบบ โดนไอเนี้ย Fuel E เคลียร์ไปเรื่อยๆเคลียร์ไปเรื่อยๆเคลียร์ไปเรื่อยๆ เนี่ยเห็นปะโอ้โห macro ชิวเลยอะถ้าอย่างเงี้ย เผลอๆนี่แบบปล่อยอัพทุกตัว auto เลยยังได้มั้งเนี่ย <laughs> เออ อ่ะเสร็จแล้วตัวเงินเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวกด select all เลยครับผมอัปเกรด น่ะดูดิดูความสบายของเขาเดี๋ยทั้งสามตัวก็ยังอยู่ในหน้าจอเรานะเรายังสามารถคลิกได้เออถ้า เอ เอฟ เค มันก็จะประมาณอย่างนี้สบายใครแบบว่าชอบชอบแบบ macro ฟาร์ม ก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวสักอ่า wave ไหนเดี๋ยวรอสัก wave สิบสอง สิบสามก็ได้ค่อยวางลูเคียให้แบบตังมันแบบเยอะๆหน่อย ไม่ต้องรีบครับใจเย็นๆชิวๆไปครับเวลาเซตก็แบบเอาชัวร์ว่ามันตังจะมีชัวร์ๆอะไรอย่างเงี้ย จริงๆ wave สิบสิบสี่ก็ได้สิบสามสิบสี่ก็ได้นะฮะ จะแบบตังมันมีชัวร์แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราค่อย ก็ค่อยวางอ่ะเดี๋ยวรอมันขึ้น wave ขึ้น wave สิบสองเดี๋ยวรอดูว่ามันตังเหลือเท่าไหร่นะครับตอนขึ้น wave เนี่ยโอ้โหสามพันอ่ะไม่เป็นไรสามพันห้าพันโอเค อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มเริ่มเริ่มวาง wave หน้าแล้วกัน รอตังก่อน ผมจะวางสักประมาณเอาตรงตรงนี้ตัวหนึ่งตรงนี้ตัวหนึ่งเนาะ สามตัวไปเลยเอาวางหนึ่งสองสามอืม อาจจะหนึ่งไม่ไม่ไม่หนึ่งไหนดีวะอ่ะหนึ่ง หนึ่ง สอง สองตัวพอแล้ว อ่ะ หนึ่ง สอง หนึ่งสองสามโป๊ะหนึ่งสองสาม โอเคแล้วเดี๋ยวเว็บสิบห้าขายตัวเงิน อ่ะเดี๋ยวเราจะกดตรงนี้ดีกว่ามันจะได้แบบว่า เวลาทำ macro มันจะได้แบบกดง่ายเนาะบางทีตรงนี้เราอาจจะแบบบางคนมันอาจจะเล็งยากไงแบบโอ๊ย เออมันกดไม่โดนจิ้มไม่โดนอะไรอย่างเงี้ย ถึงมันจะผมว่ามันก็จิ้มง่ายนะแต่ไม่เป็นไรกดตรงเนี้ยใหญ่ๆชัดๆเลย โป๊ะกด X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  เรียบร้อย แล้วก็ select all ด้วยนะฮะแล้วก็ <laughs> หยุดอัพด้วยเออหยุดอัพไว้ด้วยเออจริงๆต้องหยุดอัพก่อนนะไม่งั้นตังบางทีแม่งแม่งดูดตังหมดเลยนะฮะเอาวางตัวเงินไป เพื่อหลบการบังการสตันนะครับ นี้รอบอสเดินมาตรงนี้ รอบอสเดินมาสักประมาณตรงนี้แล้วเราค่อยขายตัวนี้นะครับ เออโดน stun อยู่ไม่เป็นไรนะครับเผื่อบางตาที่มันไม่โดน stun อันนี้เราเผื่อไว้เออเวลาทำ macro มันต้องรู้จักเผื่อด้วยนะครับ อ่าตอนนี้มันออกนอกระยะแล้ว อีกนิดนึงอีกนิดนึง อ่าสักประมาณตรงนี้ปุ๊บมาขายแล้วก็เอามาวางเอออาจจะตรง วางไงได้อ่ะวางงี้แล้วกันเอาไปเอาไปเอาไปกดแปลงร่างโป้งเรียบร้อย รอไปครับ รอดูว่ามันจะผ่านได้หรือเปล่า นั่นแหละอย่างที่ผมบอกเวลาเวลาบันทึก macro ก็เผื่อเผื่อเวลาไว้นิดนึงด้วยนะครับผม เออสักสักแบบครึ่งนาทีอะไรเงี้ย หรือถ้าอย่างเงี้ยก็เผื่อแบบสิบวิห้าวิอะไรเงี้ยรู้จักเผื่อเวลาด้วยนะครับ หรือเอารอบนึงสมมุติว่ามันแบบเราลงเราทำ macro ตอนบันทึก macro มันจบหกนาทีเราเผื่อไปเลย ให้เจ็ดนาทีค่อยกด replay เออเผื่อไว้เลย ทำเผื่อไว้นะฮะเผื่อบางทีแบบมันมีลูกกระจอกมามันมาช้าอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ อุ้ยจบไวอยู่นะ อันนี้อันนี้เราเล่นโหมดแบบโหมดยากจริงเหรอวะ เฮ้ยจบไวอยู่นะห้านาทีห้าสิบอะ เราสามารถทำบันทึก macro เผื่อเวลาสัก หกนาทีครึ่งก็ได้นะ เออ ไวอยู่นะ เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง ก็นั่นแหละครับนี่แหละครับความตึงของเจ้า kurama นะครับผมใครยังไม่มีก็ไปสุ่มหากันได้สี่ดาวในตู้นะครับก็ อีโวซะ อีโวยากนิดนึงนะครับผมอืมแต่ก็ถ้า อีโวมาแล้วเนี่ย คุณมาใช้ เอ เอฟ เค ด่านเนี้ยฟาร์มได้ยาวๆเลยนะฮะอยากได้ เอส ดี กี่ร้อยตัวก็เอาเลยครับผม โอเค คลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าผมพาไปดูตัวบั๊กตัวโปรอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวอะไรก็ติดตามไว้แล้วเจอกันครับผมบ๊ายบาย